สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้นะคะ ช่องมุมความสุขจูนนะคะ จะพาเพื่อนๆมาชมเดฟกันนะคะ วันนี้เรามาชมมุมเดฟกันค่ะ เดฟเป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายอีกอีกต้นหนึ่งนะคะ เพื่อนๆ ตอนนี้เดฟกระเป๋าของเรานะคะ เรามาโชว์เดฟกระเป๋านิดนึงค่ะ เดฟกระเป๋ากำลังออกดอกสีชมพูเลยนะคะ เพื่อนๆ ตอนนี้กระเป๋าก็โตแล้ว มีกระเป๋าตั้งหลายใบค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ เป๋ากระเป๋าเขาน่ารักมากค่ะ ตอนนี้กำลังเลื้อยขึ้นไป กิ่งที่เลื้อยก็ออกดอกเหมือนกันนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ อันนี้เดฟกระเป๋าค่ะ เราก็จะมีเดฟใบเรียวนะคะ เพื่อนๆ มีเดฟใบเรียว เราขยายไว้ค่ะ กำลังแตกแล้วค่ะ กำลังแตกใหม่แล้วค่ะ อันนี้เดฟรูปไข่นะคะ เดฟรูปไข่ก็น่ารักค่ะ มีตุ๊กตาตูน เป็นบ้านให้เขานะคะ ค่ะ อันนี้คือเดฟ เดฟหัวใจนะคะ เดฟหัวใจ เดฟหัวใจก็น่ารัก ใบเขาจะเหมือนหัวใจค่ะ ใบเล็กๆ น่ารักมากค่ะ ถ้าเราไปพันกับกับขดลวด ทำเป็นรูปหัวใจ ทำเป็นรูปต่างๆ ก็จะสวยนะคะ นี่เลยค่ะเพื่อนๆ เดฟหัวใจนะคะ แล้วต่อไปไปชม อันนี้เราก็ขยายไว้ เดฟแอปเปิลนะคะ แต่ต้นนี้ยังไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ แล้วก็เดฟแตงโม นี่เลย เดฟแตงโมเรามีอยู่สามต้น ค่ะ เขาก็จะสวยน่ารักอีกแบบนะคะ ตรงกลางใบเขาจะเป็นเส้นๆสีขาว สามสี่ เส้นนะคะ เหมือนลูกแตงโมค่ะเพื่อนๆ แล้วอันนี้เดฟใบเรียว แล้วก็ขยายใส่ตุ๊กตาไว้ นี่เลยตุ๊กตาหมูน้อย แล้วก็ขยายใส่ปลา ปลาไว้ ค่ะ นี่เราก็ขยายไว้เหมือนเดิมนะคะ ขยายไว้ วันไหนว่างๆเราก็มาตัดหางเข้าไปขยาย เสียบแล้วก็เอามะพร้าวสับใส่แช่น้ำไว้นะคะ นี่อีกต้นหนึ่ง เดฟใบเรียวเหมือนกัน อันนี้ก็คือเดฟแตงโม เดฟแตงโมเขาก็น่ารักแปลกๆดีนะคะเพื่อนๆ นี่เลย ใบเขาจะเป็นกลมๆเหมือนลูกแตงโมลายเขาจะเหมือนลูกแตงโม อันนี้มาดูต้นนี้ เดฟแอปเปิลค่ะเพื่อนๆ แอปเปิลใบเขาจะใหญ่ ปลายเขาจะมนเหมือนลูกแอปเปิลเพื่อนๆเห็นไหมคะ นี่ค่ะใบใหญ่มากเลย ใบใหญ่มากๆเลยค่ะ อันนี้เราพามาชมมุมเดฟกันนะคะ เดฟก็จะสวย อันนี้เดฟใบเรียว เดฟใบเรียวค่ะเพื่อนๆ นี่ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อนะคะ อันนี้ก็คือ ที่เรา ดี ไอ วาย ในคลิปที่แล้วไว้นะคะ เราปลูกเดฟไว้ในตะกร้า ตะกร้าเก่าๆนะคะ ปลูกผสมกับ เขาฤาษี นี่เขาฤาษี แล้วก็ห้อยหางเขาไว้ ให้เขาดูมีเพื่อนนะคะ แล้วก็สับปะรดสีพันธุ์นี้ ดอกเขาจะเป็นสีแดงอยู่ตรงกลางนะคะ สับปะรดสี ข้างบนแล้วก็แต่งด้วยขวดน้ำพลาสติก ซึ่งย่อยสลายยากมาก เราก็เอาเขามาเป็นประโยชน์ซะเลย ต้นนี้เราห้อยไว้ใต้ต้นมะม่วงนะคะเพื่อนๆ นี่เลย มะม่วงต้นนี้เขียวเสวยค่ะ นี่เลย แล้วห้อยไว้ ก็จะได้ความน่ารักไปอีกแบบหนึ่ง พอเรามาโซนเดฟ แล้วเขาก็จะมีเพื่อนเยอะๆ มาอยู่ด้วยกัน มุมนี้คือมุมเดฟนะคะ มุมเดฟของเรา ก็ให้ความร่มเย็นสดชื่น ได้ออกซิเจนทุกวันนะคะ การปลูกต้นไม้ก็ให้ออกซิเจนกับบ้านเรานะคะ บ้านเราก็จะมีอากาศที่บริสุทธิ์ อากาศดี ค่ะ เพื่อนๆ วันนี้ที่อยากโชว์มากๆ ก็คือเดฟกระเป๋านี้แหละค่ะ เพื่อนๆ เขาออกดอกแล้ว น่ารักสุดๆเลยค่ะเพื่อนๆ ค่ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ช่องมุมความสุขค่ะ คลิปหน้า ติดตามกันต่อนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชมจนจบค่ะ สวัสดีค่ะ